เทศบาลนครฉงชิ่งใช้เทคโนโลยีดิจิทัลยกระดับอุตสาหกรรมหม้อไฟ โดยเทศบาลนครฉงชิ่งระบุว่าภายในปี 2027 อุตสาหกรรมหม้อไฟของฉงชิ่งจะมีมูลค่าการส่งออกกว่า 5 แสนล้านหยวน หรือประมาณ 2.5 ล้านล้านบาท และตั้งเป้าจะเป็นเมืองหลวงแห่งหม้อไฟของโลกภายในปี 2035 ในปี 2023 ฉงชิ่งมีร้านอาหารหม้อไฟมากกว่า 36,000 แห่ง อุตสาหกรรมหม้อไฟมีมูลค่ากว่า 3 แสนล้านหยวน หรือประมาณ 1.5 ล้านล้านบาท โดยเขตเหอฉวนมีกลุ่มอุตสาหกรรมที่ผลิตส่วนผสมหม้อไฟและน้ำซุป
Enterprise in China to standard and modernize the production of hot pot butter.
ผู้จัดการ ทั่วไปของบริษัทผลิตอาหาร บอกว่า บริษัทให้ความสำคัญกับการยกระดับ
As an industry pioneer with a 40-year history, we have been working on the intelligent upgrade for our equipments in recent years to improve the quality of the hot pot butter,
เทคโนโลยีการผลิต การวิจัยและพัฒนา เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มี คุณภาพสูง ขึ้น โดยเป็นบริษัทแรกในจีนที่ปรับปรุงการ ผลิตเนยหม้อไฟให้ทันสมัย
as well as efficiency.
ขณะที่หัวหน้าศูนย์ทดสอบและตรวจสอบฉงชิ่งเหมย เซียงกรุ๊ปกล่าวว่า
In these tubes are the various hot pot soup base, and we're now testing for the optimal concentration of salt.
บริษัทกำลังทดสอบ ความเข้มข้นของเกลือที่เหมาะกับซุปหม้อไฟ จุดประสงค์ของการ
Our testing center's purpose is to establish standards for the quality and taste of hot pot broth via more scientific methods.
ทดสอบเพื่อกำหนดมาตรฐานคุณภาพและรสชาติของ น้ำซุปหม้อ ไฟโดยวิธี การทางวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ตัวแทนของฉงชิ่งเหมยเซียงกรุ๊ปยังกล่าวด้วยว่าตั้งแต่ปี
Since 2000, our hot pot seasoning compound production has gradually dived into today's
2000 บริษัท ปรับกระบวนการผลิตผงปรุงรสหม้อไฟให้ ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น โดยใช้เทคโนโลยี
fully intelligent.
Big Data ใน
We will also use our big data platform for whole chain monitoring.
การตรวจสอบกระบวนการทั้งหมด